สำหรับคนที่ขับรถและมีปัญหาเรื่องเบรกและพวงมาลัยสั่นนะครับ อยากได้จานเบรกที่ดี ราคาไม่เวอร์เกินไป ลองดูคลิปนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวระบบเบรกนะครับ แบรนด์ที่มีชื่อว่า TRW นะครับ ส่วนตัวผมนะครับมามองเรื่องจานเบรกกันนะครับ จานเบรกของแบรนด์ TRW นะครับ ลักษณะจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีเส้นลายกวาดกันไปกวาดกันมา เหตุผลที่จานเขานะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้ เพราะว่าจานเขาเองเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ไว้คลีนเกี่ยวกับระบบฝุ่น และช่วยการระบายความร้อน จานตัวนี้นะครับ ทนอุณหภูมิถึง
หกร้อยห้าสิบ องศา
สิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆคือ เราลองเปรียบเทียบจานเก่ากับจานใหม่ดูนะครับ จานใหม่จะมีลักษณะหน้าตาดี มีร่องไว้ระบายอากาศ ที่สำคัญคือ หนึ่ง วันนี้ TRW มีการปรับราคาจานเบรกขึ้น แต่วันนี้ P สองพันสิบสาม ปรับราคาสินค้าลง เหตุผลคือผมรู้สึกว่าผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ ได้มีโอกาสได้รู้จักกับจานเบรกดี ที่ราคาไม่แพง สิ่งที่ผมจะบอกคือผมต้องการให้ทุกคนปรับการทำงาน หลายๆคนเอาจานเบรกไปเจียจาน จานเบรกเจียได้ไหม คำตอบคือเจียได้ แต่จานเบรกที่เป็นลักษณะ OEM แบบนี้ ถ้าโครงสร้างจานเขาเสียแล้ว ต่อให้คุณเจียร้อยครั้ง สิบครั้ง เจียไปมันก็ไม่จบ เพราะโครงสร้างมันเสียไปแล้ว การที่คุณซื้อจานเบรกพวกนี้ไป ระยะเบรกคุณจะสั้นลง การเบรกคุณจะมั่นใจมากขึ้น และราคาวันนี้มันค่อนข้างถูกมากๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจานเบรกตัวนี้หน้าตาดี เคยใช้แล้วชอบ และราคาแต่ก่อนมันค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเนาะ วันนี้ผมเอาตัวนี้มาเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่สนใจระบบเบรกที่ขนาด OEM Street Use ยังไงจานเบรกเราใช้ไปเนี่ย ยังไงวันหนึ่งคุณก็ต้องยอมรับว่าจานเบรกมันก็ต้องมีการสึกหรอ จานเบรกมันก็ต้องมีความบางลงนะครับ ราคาเบรกสำหรับวันนี้ในตัว TRW เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาใกล้เคียงกับจานเบรกศูนย์บริการเดิมๆเลยนะ ทางทางที่คุณเนี่ยได้จานที่หนึ่งทนความร้อนมากขึ้น สอง มีสีสันเข้าไปช่วยทำให้รถดูรู้สึก racing ขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดคือเรื่องคุณภาพในการรับประกันสินค้าของเขา ที่ผมอยากจะแชร์กับทุกคนวันนี้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพูดมาตั้งนานเนี่ยไม่บอกราคาสินค้าวะ อย่างถ้าเป็น Honda Jazz นะครับ บี โอ Jazz จี อี จี เค ทุกตัวราคารุ่นละ สี่พัน บาท เอฟ ดี เอฟ บี คู่หนึ่ง ห้าพัน บาท เอฟ ซี คู่หน้าคู่ละ หกพัน บาท คู่หลัง ห้าพัน บาท Accord จี แปด หกพันห้าร้อย คู่หลัง ห้าพัน บาท Accord จี เก้า คู่หน้า แปดพัน บาท คู่หลัง หกพันห้าร้อย บาท Toyota เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นจานเล็กสุดนะครับ ตัว Vios ตัวแรกนะครับ จานคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาท ตัว Vios ศูนย์แปด คู่หนึ่ง คู่หน้า ห้าพัน บาท คู่หลัง สี่พัน บาท Camry คู่หน้า เจ็ดพัน คู่หลัง ห้าพัน นะครับ Alphard คู่หน้า แปดพันห้าร้อย คู่หลัง แปดพัน Fortuner คู่หน้า หมื่นหนึ่ง คู่หลัง เก้าพัน บาท ผมเลยจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้จาน TRW แต่ละรุ่นมันราคาไม่เท่ากันนะครับ และเราก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยสำหรับคนที่สนใจแล้วกัน สินค้าของผมนะครับ รับประกัน หก เดือน มีปัญหาขับแล้วสั่นจานล่อนมีปัญหา ผมเปลี่ยนฟรีทุกกรณี เพราะคุณมาเปลี่ยนที่นี่ที่ P2013 อยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ วันนี้ผมปรับราคาให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้สินค้าดี ราคาถูก และมีการรับประกัน บางคนอาจจะซื้อจานเบรกยี่ห้อนี้ผ่าน Shopee Lazada ถึงเวลาจานมีปัญหาหลายๆคนอาจจะเจอว่าเคลมกับใคร แต่ถ้าคุณซื้อที่นี่เราเคลมให้คุณฟรี เราต้องบอกตรงๆว่าสินค้าวันนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องราคา อาจจะต้องคุยเรื่องงานบริการและการเคลมสินค้าด้วย เพราะทุกอย่างมันคือการใช้งาน ไม่ได้บอกว่าจานมันดีหรือไม่ดีนะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณขับแล้ว คุณบอกว่ามันทน ห้าร้อย คุณไปใช้ เจ็ดร้อย แปดร้อย องศา จานแม่งก็ไม่ไหวกับสิ่งที่คุณใช้งานเหมือนกัน ฉะนั้นผมต้องบอกก่อนเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับรถ OEM ฉะนั้นเราต้องนึกถึง Street Use ถ้าคุณซื้อแล้วตอบโจทย์กับการไปแทนทดแทนกับจานเบรกเดิมสำหรับผมแม่งใช่ แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าจะวิ่ง หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า กับจานเบรกอย่างนี้ ผมว่าแม่งก็ไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นแนวทางของผมคือคนขับ OEM อยากได้จานเบรกดี คุณภาพดี ราคาไม่แพงเกินไป ถูกกว่าจานเบรกศูนย์ แนะนำตัวนี้เป็นคำตอบสุดท้าย ใครสนใจก็ลองติดต่อช่องทาง LINE แอด แอด พี สองพันสิบสาม หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า by โหนก P2013 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ P2013 ด้วยนะครับ